ยังทันอยู่นะ ยังทันอยู่ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ Plant vs Zombie Hero นะคะ Challenge Mode ประจำวันที่ 3 เดือน 7 2565 จ้า วันนี้เราได้เล่นเป็นซอมบี้นะคะ Infinity skill แรกของซอมบี้ก็คือทำให้ซอมบี้ทั้งหมดนะคะ ติดสถานะ Deadly นะคะ แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ skill ที่ 2 นะคะทำให้ซอมบี้ที่เล่นไปแล้วนะคะ ซ่อนกลับไปใน gravestone แล้วก็โผล่ขึ้นมาใหม่ตอน trick turn นะคะ แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ skill ที่ 3ทำให้ซอมบี้ 1 ตัวนะคะ damage บวก 3 skill สุดท้ายค่ะ สร้าง 2 Infinity Clone นะคะ ที่มี damage 2 เลือด 1 นะคะ 2 ตัวใน random lane ค่ะ สามารถเกิดในเลนน้ำได้ด้วย อ่ะ วันนี้ทางพืชทาง plant นะคะ จะมี sapling ด้วยนะคะ sapling เนี่ย เมื่อเล่นปุ๊บเนี่ย เขาจะสร้าง Sappy Place นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือ skill ปูพื้นค่ะ ปูพื้น พอปูพื้นปุ๊บเนี่ย ซอมบี้ที่อยู่ในเลน Sappy Place นี้นะคะ ก็จะ damage -3ค่ะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เจอกับใคร Citron vs Infinity ค่ะ อ๋อ เริ่มต้นมาก็มี plant มาเลย โอเค แล้วก็มันก็สร้าง environment เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ตัวนี้ฉันชอบ ตัวนี้ฉันก็ชอบ ตัวนี้ฉันก็ชอบ โอเค เอาหมดเลย โอ้โห อ่ะ ดูซิใน gravestone เรามีตัวอะไร Binary Star อ๋อ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะทำให้ซอมบี้ทั้งหมดนะคะ มี damage double damage ค่ะ มี 2 เท่ากับ 4 มี 4 เท่ากับ 8 มี 8 เท่ากับ 16 นะ ตัวนี้ดีมาก อย่าให้มันตายนะ ต่อไป เดี๋ยว เราอยากจะใช้ตัวโคลนอะอยากเอามากันเลนนี้ แต่ต้องดูก่อนว่ามันจะมาเลนนี้เปล่า ไม่มา โถเอ้ย อ่ะ ไม่เป็นไรโจมตี4นั่นไงโจมตี4ป๊าบ เป็นไงอ่ะ มันคูณ2ไง damage คูณ2ทางนู้นเลือด12ทางเรา13ดังนั้นเราไม่ควรทำลายตัวนี้ป่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เมื่อถูกทำลายเนี่ยจะสร้าง1 damage ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลย ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวนี้ตาย ตัวนี้ตาย ไม่ดี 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 งั้นตัวนี้ปล่อยให้มันโดนยิงไป อ่ะ อันเนี้ยเนี่ยยิงเข้าไปได้ ทางนู้นจะเล่นอะไร อุ้ยทางนู้นแปลงร่าง ไม่ มันแปลงร่างเรา มันก็เท่ากับว่าทำให้เรา damage ปกติแล้วอะงั้นฉันใส่ damage 2 damage ตรงนี้ก่อน ฆ่าตัวนี้ก่อน ฆ่าตัวนี้ก่อน โอเค 2ป๊าบ ป๊าบ เราโดนยิง2ป๊าบ ตัวนี้ยิงพร้อมไป2ติด meter block ค่ะ ทางนู้นยังไม่เล่น เอาละ เอาไงดี เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดยิงเข้าฮีโร่ได้ ตัวนี้จะจั่วการ์ดให้เรา1ใบ ส่วนตัวนี้เอาไงดี ช่างมัน <laughs> ให้มันยิงเราไป โอเค ทางนี้ยิง2เรายิง1โดน3 damage ค่ะเลือดเหลือ2ตัวนี้ยิงเข้าฮีโร่แล้วก็ตัวนี้ยิง2ทางนู้นเลือดเหลือ6แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพื้นตัวนี้ค่ะ ไงดีวะฆ่าตัวนี้ดีไหม ฆ่าไปดีไหมฆ่าไปเถอะ อ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพื้นตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยเมื่อลงปุ๊บนะคะแล้วโผล่ออกจาก gravestone ปุ๊บเนี่ยจะสร้าง Trapper Territory นะคะ อ้าว ตอนแรกว่าจะใส่ตรงนี้เปลี่ยนไปใส่ตรงนี้แทน เปลี่ยนไปใส่ตรงนี้แทน เพราะตัวเมื่อกี้นะคะไอ้พื้นที่มันปูก็คือพื้นอมตะซึ่งไม่ดีเลย ไม่ควรมีในเกมนี้เลย ยิงไป2ปึ๊บ โอเคปึ๊บ โอเค นั่นไง โดนหมด <laughs> โดนหมด เอาละ เอาละ เอาละเอาไงดีวะ เอาตัวนี้ดีไหมเอาตัวนี้ดีกว่า นั่นไงมันทำให้ block meter เต็ม โอ้โห เสียดาย เสียดาย เสียดายที่เราตาย เราไม่น่าตายเลย เอาไม่เป็นไร มันยังมี block meter อยู่วะ เอาอะไรดี เอานี้ไว้นี่ แล้วก็ เอานี้ไว้นี่ อ่ะ มันจะต้องแบบว่าเฮ้ยตัวนี้ damage แรงทำลายตัวนี้ก่อน อ้าวแล้วมันจะลงอะไรตรงนี้เปล่า สร้างวอลนัท คือมันก็ไม่แน่ใจไงว่าเราเล่นซอมบี้อะไรมันก็สร้างแบบกันไว้ก่อน โอ้โหแล้วก่อนการเล่นนะคะมันก็จะ ทำให้ซอมบี้ของเราโดน damage 2ด้วย โอ้เจ็บแต่เราก็โจมตีไป โอเค โอเคเดี๋ยวเราต้องเก็บอันนี้เอาไว้ดังนั้นเราต้องลงตัวนี้เอาไว้1แล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่น2การ์ดนี้ค่ะ ทางนู้นจะเล่นอะไรไหม ทางนู้นจะเล่นอะไรไหม โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะก่อนอื่นเนี่ย เราต้องเปลี่ยนพื้นก่อน พื้นตัวนี้เปลี่ยนก่อน แล้วก็ แช่แข็งด้วย โอเค ตัวนี้ยิงไม่เข้านะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะรับ damage แทน แต่เรายิงเข้าอ่ะ เรายิงเข้าแล้วตัวนี้ก็จะตายเพราะว่าพื้นของเรานะคะทำให้ตัวนี้มี skill deadly ค่ะ เฮ้ยวางตัวนี้ไม่ได้วะ เมื่อทำลาย Plant Hero ได้จะสร้าง3 damage ให้ Random Plant อันนี้ดีอันนี้ดี ดูซิมันจะจัดการตัวนี้ได้ไหม พื้นตัวนี้นะคะ สามารถให้ซอมบี้เนี่ย strike through เข้าไปได้นะคะ ถ้าวาง plant ไว้ตรงนี้ เราสามารถยิงทะลุเข้าไปที่ plant ฮีโร่ได้เลย อ่ะ ยังไง อ่ะ ยังไง นั่นไง มันสร้าง1 damage ด้วยเปล่าวะ ก็ยังทำให้ซอมบี้ของเรา double damage ได้อยู่ โอเค ไม่เป็นไร ปั๊บ ตัวนี้ยิงเข้าไป2แหม เหนียวจริงๆ เหนียวจริงๆ เอาละ เดี๋ยวเราปูพื้นนี้กัน เดี๋ยวเราปูพื้นนี้กัน ก่อนอื่นเนี่ย วางไว้ ตรงนี้ 4 2 โอเค เดี๋ยวเราปูพื้นนี้กัน พื้นนี้จะทำให้ overshoot 3ยังไงก็ตาย รอบนี้ยังไงก็ตาย ยกเว้นแต่ว่ามันจะลง plant ที่แบบ damage 8มาไว้เลนนี้นะ plant ไม่สามารถถูกโจมตีได้เฉพาะ plant นะ ฮีโร่ไม่เกี่ยว โอเค ไม่เป็นไร เรา freeze ไหม เรา freeze ตัวไหนดีอะ freeze ตัวนี้ไป แล้วเราก็เปลี่ยนตัวนี้นะคะ เป็น overshoot นะคะ ยังไงเราก็ชนะตั้งแต่ตัวนี้แล้วเนี่ย นี่ไง ยิงค่ะ ไม่เข้า เนี่ยตัวเนี้ย ยิงเข้าก็ชนะแล้วเนี่ย เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ 3 เดือน 7 2565 จ้า ยังไงก็จะกลับมาเล่นให้แบบว่าให้ทุกคนได้เห็นนะคะ วันต่อวันนะคะ ถึงแม้วันนี้จะมาค่ำนิดนึง แต่ก็ยังไม่หมดวันนะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยจ้า เจอกันใหม่part หน้าค่ะ บ๊ายบาย